ครับสวัสดีครับ ใน เย็นวันศุกร์ที่ 25 กุมภาพันธ์นะครับ วันนี้เราว่างเว้นจากภารกิจนะครับ ก็ มาปล่อยวัวนะครับได้ เล็มหญ้านะครับ ก่อนที่จะต้อนเข้าคอก ในคลิปนี้นะครับจะมาพาทุกท่านนะครับได้ มาชมนะครับ วัวน้อยเจ้าบุญช่วยนะครับ ที่เราได้ ทายาสูญเขาให้มันนะครับ เมื่อ หลายสัปดาห์ก่อนนะครับ มาดูว่ามันจะเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้มัน ไม่อยากให้เราคุยด้วยนะครับ เดินเล่นของมันอยู่ ก่อนหน้านี้ก็มากระโดดขี่เจ้าของแล้ว ก็เห็นผลพอสมควรนะครับ หลังจากที่เราได้ ทายาสูญเขาให้เจ้าบุญช่วยไปนะครับ อาการข้างเคียงนะครับ หลังจากที่ทาให้มันก็ ลักษณะมันก็จะ มันจะเจ็บนะครับ จะเจ็บ เพราะว่า ยาตัวยาออกฤทธิ์นะครับทำให้มัน ลักษณะจะสูญเสียการทรงตัวนะครับ อันนี้ ก็ ทำการทายาสูญเขาไม่ค่อยได้ถูกต้องตามวิธีเท่าไหร่นะครับ ก็คือ ขั้นตอนแรกเราจะต้อง ตัดขนของมันนะครับ ให้เห็นบริเวณที่เขาของมันจะงอกนะครับ แต่นี่กรรไกรเราไม่ค่อยเข้า เราก็เลย ใช้มือเนี่ยนะครับ ลูบเข้าไปให้ถึงหนัง นะครับ ก็รู้สึกว่ามันจะ ให้ประสิทธิผลดีพอสมควรนะครับ เนี่ยนะครับ มีรอยที่มัน โดน โอ้โหสลายวะไอ้นี่ครับ มันก็กระโดดนะครับ ชอบกระโดด ขี่เราไอ้บักช่วย อยู่นิ่งๆช่วยอยู่นิ่งๆเนี่ย กระโดดขี่เจ้าของกับไอ้ตัวนี้ดื้อมาก เนี่ยมันก็สลายตรงเขาของมันนะครับ น่าจะได้ผลพอสมควร เดี๋ยวค่อย รอดู ไปหาแม่สงสัยจะหิวนม นะครับ หิวนมแล้วแหละ ลูกชายของ น้องวันใหม่นะครับ วัวสาวท้องแรก ก็ให้ลูก จากพ่อริโก้นะครับ ผสมเทียมพ่อริโก้ ที่R157 นะครับ สีสันก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ รอว่า มันโตขึ้นมันจะเปลี่ยนสีไหม เราก็ได้ยาสูญเขามา ก็ลองทาให้มันดูนะครับ แต่แม่สาวท้องแรกนี่ก็เลี้ยงลูกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยให้ลูกกินนม คลอดมาทีแรกเตะอย่างเดียวนะครับ ต้องทำซอง ให้เจ้าบุญช่วยได้ กินนมแม่ได้นะครับ คลอดแรกคลอดก็ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ต้อง มีคนดึงนะครับ ช่วย ทำคลอดให้ น้องวันใหม่ตัวนี้นะครับ วันที่ 15 นะครับ 15 เดือนหน้าก็จะครบ 2 เดือน สำหรับเจ้าบุญช่วยตัวนี้ ก็แม่ไม่ให้กินนมก็ หาหญ้ากินเองครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ ติดตามรับชมนะครับ ช่องคนฮักงัวนะครับ เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปนะครับ ก็เป็นงานอดิเรกนะครับว่างๆก็มาเล่นกับวัวมาหยอกเล่นนะครับ คนเลี้ยงวัววัวเลี้ยงคนตามภาษานะครับ ก็เริ่มแทะเล็มหญ้ากินนะครับ แม่ไม่ให้กินนม งอนแม่ หากินเองก็ได้ว่างั้นนะครับ สำหรับคลิปหน้าค่อย เจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ